เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า 5 ปี การันตีด้วย Page Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า 50,000 คน รับเติมเกม ROX และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ Line @PowerPay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2:30 ของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูอีกหนึ่งทางเลือกในการฟาร์มของ Priest นะครับ ที่ใช้ในการฟาร์มนะครับ monster ที่ไม่ใช่ประเภท demon หรือว่า undead นะครับ หรือว่า monster ธาตุอื่นๆนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill เนี่ย skill ที่เป็น skill ฟาร์มนะครับ skill ที่เรามีนะครับที่โจมตีธาตุ holy นะครับ แต่ว่าเราจะมาใช้โจมตีมอนตัวเดิมนะครับ แล้วมาดูว่า DPS ต่อวินาทีเนี่ยมันจะ เท่ากันหรือเปล่านะครับ เราจะ test ตัวเงือกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ 1 นาทีนะครับ skill ที่เราใช้เนี่ยก็จะมี Holy Light นะครับ Signum นะครับ แล้วก็ Ruwatch นะครับ แล้วก็ Judex นะครับ 4 skill นี้นะครับ แล้วก็มี Turn Undead ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมานับ 1 นาทีกันนะครับ ว่ามันจะแรงกว่าหรือเปล่า Damage ที่ทำได้ต่อวินาทีนะครับ ก็คือ 38,000 นะครับ 38,000 เวลาเราใช้ skill นะครับ โอเค ทีนี้มาพูดเรื่องของสวมใส่กันก่อนนะครับ พระเอกหลักของเราในวันนี้ก็คือ talisman อันนี้นะครับ ที่เพิ่ม Final ASPD นะครับ ของผมเนี่ย refine อยู่ที่บวก6นะครับ Final ASPD เนี่ยก็เลยบวกมาที่ 120% นะครับ แล้วก็อัปเกรด ASPD อยู่ที่ 480 นะครับ เพื่อนๆที่มีค่า refine หรือค่าอัปเกรดน้อยกว่านี้ ก็จะทำให้การโจมตีเนี่ย ช้าลงกว่านี้นะครับอาจจะตีได้ไม่เร็วเท่าผมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการปรับใช้แล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูของส่วนอื่นๆนะครับ ประดับนะครับ ผมใส่เป็น Hope นะครับ การ์ดเพนนะครับ การ์ดเพนที่บวก Final M Pen นะครับ ก็คือค่าเจาะเกราะนะครับ บวก 6% นะครับ แต่ว่าในเรื่องของประดับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าประดับช้าง2ข้างนะครับ ประดับ Hope 2ข้างนะครับ หรือว่าช้าง1ข้าง Hope 1ข้างนะครับในที่บวก4เท่ากันเนี่ย อันไหนที่มันจะทำให้ตีแรงกว่านะครับ หรือว่ามันมีค่าพอๆกันนะครับ นะครับ ประดับผมก็ใส่เป็นนะครับการ์ดเพน2ข้างเลยนะครับ เห็นไหมแล้วก็หลักๆเนี่ยก็จะมีอาวุธนะครับ ที่ผมใส่ก็คือการ์ด Archer Skeleton นะครับ2ใบนะครับ แล้วก็อาวุธนะครับเป็นการ์ด Horn นะครับบวก ASPD 120 นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นการ์ดที่ผมเปิดมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับ ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ในส่วนหัวนะครับก็จะเป็นมัมมี่นะครับ2ใบนะครับ ใส่การ์ดมัมมี่2ใบนะครับ แล้วก็ เวอร์ลิต1ใบนะครับ อันนี้เป็นการ์ดที่ผม drop มาได้นะครับเวอร์ลิตนะครับ ถ้าแนะนำให้ซื้อเนี่ย ก็ดูที่การ์ดมัมมี่นะครับ เพราะว่า หลายๆเซิร์ฟเนี่ยผมคิดว่าการ์ดมัมมี่เนี่ยอาจจะมีราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ลองดูนะครับ ปรับตามงบที่เรามีนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้ซื้อในงบที่ถูกที่สุดนะครับ ส่วนการ์ดมัมมี่กับการ์ดเพนเนี่ยคือเราสามารถใช้ได้ในการฟาร์มนะครับ skill Sanctuary นะครับก็สามารถใช้การ์ดมัมมี่กับการ์ดเพนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะซื้อเนี่ยก็เป็นตัวเลือกนะครับ ที่มันถูกนะครับ เพราะว่ามันราคา ที่ประมาณแสนนะครับ ประมาณแสนต้นๆนะครับ ในเซิร์ฟวาเคลี่นะครับ ในเซิร์ฟวาเคลี่นะครับนะเดี๋ยวเราจะลองมา test กันดูนะครับว่า damage นะครับที่ทำได้ต่อนาทีเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะตีกันที่1นาทีนะครับ ผมกดหยุดไปตอนที่มันครบ1นาทีนะครับ แล้ว damage ที่เราทำได้เนี่ยมันก็คือ 24,000 นะครับ ต่อวินาทีนะครับ แล้ว damage รวมเนี่ย มันจะรวมกับ damage ที่เป็นเซตของ ตัวนี้นะครับ เป็นเซตของเซต50ด้วยนะครับ ก็คือเราจะมี damage ของเซต50ที่ใส่ด้วยนะครับ มันก็เลยจะทำพิษไปด้วยนะครับ แต่ว่า โดยเฉลี่ยเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 ต่อวินาทีนะครับรอบนี้เราจะมาใส่ประดับช้างสองข้างนะครับ แต่ว่าเราจะกดใบธาตุไปด้วยนะครับ นะครับ จะเห็นว่ามันจะอยู่ที่ 40,000 นะครับ 40,000 นะครับ เมื่อกี้อยู่ที่ 1 นาทีเนี่ย การ DPS แล้วกดใบธาตุไปด้วยเนี่ย damage ต่อวิก็คือ 41,000 นะครับ รอบนี้เนี่ยเราจะมาใส่ประดับเป็นของเลเวล 60 นะครับ ก็คือประดับโฮป2ข้างนะครับ การ์ดเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือการ์ดเพน2ใบนะครับ ที่ใส่ในประดับนะครับ ตัวที่เรามาตีก็เป็นตัวนางเงือกตัวเดิมนะครับ แล้วก็กดใบธาตุด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันพอๆกับประดับช้างเลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 41,000 นะครับ ถึง 42,000 นะครับ แล้วรอบนี้นะครับก็คือจะเป็นประดับช้างนะครับ 1 ข้างโฮป1ข้างนะครับ การ์ดเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาทดสอบในการตีตัวเดิมเลยนะครับ คุณจะเห็นว่ามันไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็คือ damage ที่เวลากดใบธาตุเนี่ยมันจะอยู่ที่ 40,000 นะครับ 41,000 หรือ 42,000 นะครับ โดยประมาณนะครับ ส่วน skill ที่เราจะใช้ในการฟาร์มนะครับ ในสายโจมตีเร็วเนี่ย เราจะมีแค่กอเรียนะครับ แล้วก็ skill ไคลี่นะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เอามาใช้นะครับ เวลาที่เราชนมอนไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ skill Sanctuary นะครับ ยืน heal ช่วยนะครับ ก็เลยจะทำให้เราเนี่ยเลือดลดนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งเป็น skill AB นะครับ กับ Magnificent นะครับ เป็นทางเลือกนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มโบนัสการโจมตีนะครับ 300 นะครับ คิดเป็นในการโจมตีธรรมดาของเราด้วยนะครับ แต่ว่ามันใช้ได้แค่ 10 วินาทีเองเท่านั้นนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ และในส่วนที่แตกต่างกันจริงๆสำหรับสาย skill นะครับ ที่ใช้ skill ในการฟาร์ม monster ที่ไม่ใช่ Undead หรือ Demon นะครับ ก็คือนะครับใบธาตุนะครับ คุณสังเกตเห็นว่ามันใบละ 90,000 นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะฟาร์มทิ้งไว้เนี่ยใน 1 วันนะครับ คุณต้องเสียชั่วโมงละ 270,000 เซนีนะครับ สมมุติว่าผมฟาร์มไว้ทิ้งไว้อยู่ที่ 6 ชั่วโมงนะครับ 6 ชั่วโมงเนี่ย 1 ชั่วโมงใช้ 3 ใบนะครับ 6 3 ก็ 18 นะครับ ทิ้งไว้ 6 ชั่วโมงเนี่ยคุณจะเสีย 1,620,000 เซนีนะครับ ต่างจากนะครับคุณเอาเงินนะครับไปซื้อ Purple Potion นะครับหรือว่ายาเพิ่ม SP นะครับ 999 ขวดเนี่ยมันก็แค่ 350,000 แล้วนะครับแล้ว 999 ขวดเนี่ยผมก็ คิดว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งคืนนะครับ หรือไม่แน่นะครับอาจจะมากกว่า 6 ชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับ การตีแบบใช้ใบธาตุนะครับเป็นการตีแบบสิ้นเปลืองนะครับอาจทำให้เงินเซนีเราไม่พอได้นะครับแต่ข้อดีของการตีเร็วในเซนีก็คือเวลาที่เราไปฟาร์มมอนนะครับในที่ที่มีคนมากนะครับและต้องแจมกันเยอะๆนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยแย่งมอนได้หลายตัวมากกว่านะครับเพิ่ม XP และโอกาส drop ของในการเข้าตัวนะครับที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราลดการไล่ skill ลงไปนะครับแต่ว่าหากคุณมี MATK ที่มากนะครับผมแนะนำให้ใช้ skill เหมือนเดิมจะดีกว่านะครับเซตนี้เป็นแค่หนึ่งทางเลือกนะครับเรายังคงต้องใช้ skill ในการฟาร์มมอนมากกว่าอยู่นะครับเอาไว้ใช้ในบางสถานการณ์ก็พอนะครับเช่นฟาร์มมอนเวลน้อยกว่านะครับเพื่อหาการ์ดนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับผมยังไงเนี่ยรบกวนฝาก Subscribe นะครับผมแล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ